สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามรอบค่ำครับคลิปรอบค่ำ ใกล้ๆเวลา สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะ ได้ข้อมูลข่าวสารมาเพิ่มเติมครับผู้พิการรับ หนึ่งพัน ครับ หน่วยงานรับผิดชอบจ่ายเพิ่มอีกสองร้อยมาแล้วครับ ทำให้เดือนตุลาคม ผู้พิการจะได้รับ หนึ่งพัน แน่ แต่สองร้อยกับ กับแปดร้อยที่เคยได้รับ อาจจะคนละวันครับ หรืออาจจะวันเดียวกันก็ต้องลุ้นพรุ่งนี้ครับ รายละเอียดครับ พรุ่งนี้เก้าตุลาคมครับจ่ายเบี้ยผู้พิการกรมบัญชีกลางจ่ายครับ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีโอนเข้าบัญชี หนึ่งพัน ใครรับเงินสดก็รับช่องทางเดิม ผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไป อันนี้น่าเสียดายรัฐบาลไม่ได้ปรับขึ้นจากแปดร้อยเป็นพันก็ อายุสิบแปดปีขึ้นไปรับแปดร้อยเท่าเดิมรับทางบัญชีและทางเงินสดช่องทางเดิม รับทางไหนก็รับทางนั้นเหมือนเดิมทุกประการนะครับทีนี้กรณีผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ พระเอกของเรื่องครับ เดือนตุลาคมจะได้รับ หนึ่งพัน แน่นอนครับแต่แปดร้อยกับสองร้อย มีลุ้นว่าจะได้รับคนละวันหรือเปล่าหรือว่าวันเดียวกัน ก็ยังไม่แน่เพราะ หน่วยงานที่รับผิดชอบ ก็คือกรมบัญชีกลางเช่นเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ากรมบัญชีกลางเพิ่งได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เติมเงินสองร้อยนี้เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพราะว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่เงินเบี้ยความพิการ สรุป ผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เก้าตุลาคมรับช่องทางเดิมแปดร้อยบาทก็คือใครรับบัญชีก็เอาบัญชีไปถอนใครรับจากเงินสดก็ติดต่อเทศบาลอบต เก้าตุลาคม ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับแปดร้อยทางช่องทางเดิมครับ ส่วนอีกสองร้อย รับจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่ง หน่วยงานที่โอนเข้าเงินเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือกรมบัญชีกลาง บอก ไม่เต็มปากเต็มคำว่าจะได้พรุ่งนี้ไหมนะครับ ก็ไปลุ้นเอา ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็โทรเช็คยอดดูเอานะหรือไม่ก็ กดเช็คยอดที่ตู้ เอ ที เอ็ม กดเช็คยอดเงินสดกับโทรเช็คยอดเงินวงเงินรูดสินค้าทำคนละแบบนะครับ โทรเช็คยอดเงินสด กับโทรเช็คยอดวงเงินรูดสินค้าโทรคนละวิธี นะ อีกวิธีหนึ่งที่โทรเช็คยอดเงินสดได้เอ่อที่อีกวิธีหนึ่งที่เช็คยอดเงินสดได้ก็คือกดดูกดเช็คยอดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเครื่องรูดสินค้าตามร้านค้าตรงพระประชารัฐสามารถเช็คยอดได้นะครับ เอาสองร้อยจะเข้าพรุ่งนี้ไหม พร้อมกับเบี้ยพิการแปดร้อยไหมสองร้อยจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการก็ลุ้นเอาเพราะ หน่วยงานยังไม่บอกว่าจะได้ พรุ่งนี้พร้อมกันไหมแต่ ก็มีเสียงเปรยๆออกมาว่า เป็นวันหลังเป็นวันหลังมากกว่าครับเป็นวันหลังมากกว่า โอกาสที่จะได้วันที่เก้าพร้อมกัน น้อยมากครับเพราะว่าเพิ่งได้รับงานใหม่น่าจะวันหลัง นะ ส่วนวันหลังวันที่เท่าไหร่จะบอกอีกครั้งนะครับ ส่วนถ้าเข้าวันนี้ส่วนถ้าเข้าวันที่เก้าเลย จะบอกกลางดึกคืนนี้นะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วครับว่าผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงินครบ หนึ่งพัน แล้วแต่อาจจะได้คนละวันนะครับ ได้จากบัตรอีกสองร้อยครับ สวัสดีครับ